ครับดูโปรไฟล์ผมนะ
อาจารย์รัฐมนตรี อาจารย์วีรภาพครับ ปรากฏการณ์ของเรื่องของการลักลอบเข้าประเทศของชาวกัมพูชาณตอนนี้มันคงสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเศรษฐกิจของบ้านเขา ใช่หรือไม่เพราะตอนแรกเขาบอกว่าดีดีห้างแผนต้อนรับกลับเข้ามาประเทศเราจะมีงานให้ทำกันเยอะแยะมากมายทำไมต้องลักลอบ ผมคิดว่าเขาคงมีปัญหาจริงๆนะครับ การปิดด่านจริงๆมันก็ทำให้ช่องทางติดต่อขนส่งสินค้าบริการเนี่ย
นี่นะก็รู้ ช่อง คุณรู้อีกนะ
ลดทอนลงไป
ไม่รู้ว่ารู้ได้ไงนะครับ
กัมพูชาก็คงจะสูญเสียผลประโยชน์ตามต้องการเหมือนกัน มีคนบอกว่าเอ๊ะไทยปิดด่านแล้วกัมพูชาจะอยู่ได้ฮุนเซนบอกว่าอยู่ได้อีก100
คือมันผมอยู่นู่น นะครับ
ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็มี partner คู่ค้าอื่นๆอะไรทำนองเนี้ยแต่ผมว่าจากวันนี้เขาเริ่มเห็นทางตันมากขึ้น
ตกบก อย่าเพลนอย่าเพลนบัตรตัว
เพราะว่าข่าวล่าสุดก็คือสินค้าเกษตรของกัมพูชาเนี่ย
นี่นะครับ
ส่งเข้าไทยไม่ได้เขาก็ระบายเข้าเวียดนาม
ไอ
แต่ปรากฏว่า
อะไรก็ไม่รู้นะครับ
demand supply มันไม่สมดุลกันนะครับเขาระบายเยอะเกินไป
อนุสาวรีย์ชัย บ้า
แล้วก็คุณภาพของสินค้าเกษตรเนี่ยมันต่ำกว่าค่ามาตรฐาน
โอเคนะครับผมกำลังสร้างแล้วครับ
มันก็เลยทำให้เวียดนามเนี่ยสกัดกั้นสินค้าจากกัมพูชา เกษตรกรเริ่มงอแงเลยนะครับหันไปทางไทยก็ตีบตัน หันไปทางเวียดนามก็เริ่มตีบตันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสดีถ้าเราจะกดดันกัมพูชาจริงๆ
เดี๋ยวหาเป้าหมายก่อนนะครับ
หรือแม้กระทั่งทำให้กัมพูชาเนี่ยถูกบั่นทอน สมรรถนะที่จะพึ่งพาไทยลงไปตามที่เขาอ้างเนี่ย
นี่เจอแล้ว
เท่านั้นเองนะครับผมว่ามันคือการสรุปนะครับก็เลย ที่เราดูว่า เรา
เอ้า
ความ
หายไปแล้ว
ที่
หายไปแล้ว
หรือ
โอเคหายไปแล้ว
น่าสนใจไหมแทนที่เราจะบอกว่า แก้ปัญหาจากกัมพูชาเราไปพึ่งมาเลเซียอย่างเดียวซึ่งไม่ได้อยู่ในอินโดจีนนะครับแต่ว่าเป็นประธานอาเซียนแต่ก็ใกล้จะหมดอายุของประธานอาเซียนแล้วนะครับเราเปลี่ยนไปว่าเพิ่มเวียดนามเข้ามา
เราอยู่กันในแมป Building a plane นะครับหรือว่าแมปสร้างเครื่องบินนั่นเองนะครับ นี่ครับเพื่อนผมก็สร้างเครื่องบินแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ
เป็น นะครับประเทศที่ประสานกับประเทศไทยเพื่อจะกดดันพฤติกรรมกัมพูชาบางอย่างนะครับมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันมีวิธีการนะครับถ้าทำแบบนี้ได้กัมพูชาจะอยู่ในสถานที่ยากลำบากขึ้นอย่างเดียวนะครับถ้าสรุปตอบคำถามคุณวินะถามว่าเศรษฐกิจกัมพูชาตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีใช่ไหม
โอเค อันนี้ที่นั่งผม อะไรของเทเซอร์อันนี้
ผมว่ามันต้องมีสัญญาณบ่งชี้อย่างนั้น
What the hell
เสริมแล้วกันเรื่องของ
นี่นะครับไอ้ดำนะ
แรงงานที่ไหลกลับอย่างเงี้ยถ้าบ้านเขาดีงานรองรับเยอะจริงๆเนี่ยแล้วจะไหลกลับทำไมแล้วโทษทีนะครับยุทธศาสตร์ของทางกระทรวงแรงงานหรือว่าทางเขียวเนี่ยไปพิจารณาเรื่องการนำแรงงานจากบังกลาเทศกับศรีลังกาเข้าประเทศไทยแล้วนะครับนั่นก็คือในภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่
ห นีลูกอีดำ นี่เพื่อนผมกำลังจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยว โอเคไปสู่ของกันเด้อ
แรงงานกัมพูชา ความต้องการแรงงานกลับเนี่ยก็จะลดน้อยลงเพราะว่ามี labor ชุดใหม่เข้ามาทดแทน นะครับแล้วยังไม่นับเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นตัวเลขแฝงซึ่งไม่ได้พูดถึงในสังคมกัมพูชานั่นก็คือทหารเขมรที่ไปเสียชีวิตเยอะ
โอ้รอ ดูสเตท
ในพื้นที่อุดรมีชัยที่ว่ากันว่าเสียชีวิตเป็นหลักพันเลยนะครับที่โดน
น้ำมัน น้ำมัน
F16 ที่โดนอะไรแต่ว่าถูกเซ็นปิดข่าวคำถามก็คือว่าถ้าเขาเหล่านั้นเสียชีวิตจริงๆอ่ะ นะครับโครงสร้างทางสังคมกัมพูชาที่มีแม่ม่ายมากขึ้น
เดี๋ยว
มีเด็กกำพร้ามากขึ้น คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเสียลูกเด็กที่เป็นอาหารเนี่ยเสียชีวิตนะครับเขาจะเอาอะไรกิน นะครับ ในเมื่อว่าหัวหน้าครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวที่เป็นอาหารเนี่ยเขาสูญเสียชีวิตไปไอ้ตรงนี้นะครับถ้าเสียชีวิตเป็นหลายพันใช่ไหมครับแล้วครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจะอีกสักเท่าไหร่
เดี๋ยว อันนี้อะไรวะ อยู่
มันไม่ใช่ผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันเป็นปัญหาจิตวิทยาทางสังคม เป็นโครงสร้างประชากรของกัมพูชาในระยะยาวเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ภาครัฐกัมพูชาพยายามจะกดทับเอาไว้ ไม่ให้มีเสียงร้องเรียน ไม่ให้มีเสียงถามหาญาติที่เป็นอาหารแต่วันเวลาผ่านไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
โอเค วางไม่ได้
เพราะว่าพวกนี้ตายฟรีครับผมพูดตรงๆนะครับ
ส่วนอันนี้ร้อนครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้มีการจัดสวัสดิการมาดูแลทหารไทยที่เสียชีวิต
นี่นะครับเครื่องบินของผม
หรือที่บาดเจ็บนะครับเราดูแลครอบครัวเขาอย่างดีระยะยาวแต่กัมพูชาไม่ใช่
เข้าไปได้ไงยักษ์ เป้าหมายของเราคือคนที่อยู่ข้างๆนะครับ
นะครับนี่คือความแตกต่างและเป็นปัญหา
ผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ
นะครับ ผมพูดงี้ได้ไหมอาจารย์ธีรชาติฟังพูดไปอาจารย์เจตคือตอนนี้มันเป็นฝีรอที่จะระเบิด
ไม่งั้นก็ไอ้คนคนนี้เลยนะครับที่มันมีจรวด
แล้วมันมีโอกาสที่จะระเบิด นะ
อะไรก็ไม่รู้
ถ้าระเบิดปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นมันจะคล้ายๆแบบเนปาลเลยไหม ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ คือก็จะต้องดูศัตรูของฮุนเซนฮุนมาเนตว่าจะออกอาวุธเด็ดขยันขันแข็งแค่ไหน ก็คือต้องไปดูสมรังสีนะครับดูทางหม่อมจักราวุธทายาทของพระเจ้านโรดมรณฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยว่าจะมีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างไร
เดี๋ยว
แต่คือผมอยากจะบอกตรงๆว่าเศรษฐกิจกัมพูชาอาจจะได้รับผลกระทบ แต่ไม่ได้หมายความว่าระบอบฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยจะพินาศทลายลงในชั่วพริบตา เพราะว่าระบอบที่ปกครองประเทศนี้มา 38-40 ปี เขาก็ต้องมีอาวุธเด็ดนะครับมีพลังที่ปลูกถ่ายไปในโครงสร้างรัฐและสังคมกัมพูชาอย่างลึกซึ้งนะครับ
โอ้ วาง
แต่ตอนนี้รอยปลีกแยกชนชั้นนำมันมี เพราะว่าสมรังสีก็เริ่มจะเดินเกมที่ได้ผลในการ discredit ฮุนเซนก็ต้องดูว่าจะมีเขมรฝ่ายต่างๆนะครับในฐานะกลุ่มการเมืองเข้ามาโจมตีฮุนเซนแค่ไหน แต่ฮุนเซนเนี่ยหาทางเอาตัวรอดเอาไว้พอสมควร อย่างน้อยเนี่ย
ไปดูเพื่อนผมกันเถอะ
ศูนย์อำนาจที่แท้จริงมันเริ่มเห็นชัดเจน
เพื่อนผมออกเดินทางเลยเอาไม่ใช่
นะครับคือถ้าจะโจมตี
นี่ผม ออกเดินทางแล้ว ดิบ สวยเอา
ที่หนึ่งโอเคไหม อาจารย์เติมได้เลยแต่ว่าไอ้อาจารย์พูดใช่อาจารย์ผมนึกจำไม่ได้ว่าจะเป็นที่เดียวกันหรือเปล่า
เรียบร้อยครับ ล้มเร็ว
เอาละฮะ แต่เศรษฐกิจเขาแย่ใช่ไหมตอนนี้เอาข้อนี้ก่อนยืนยัน
โอเคไปหาเพื่อน
ผมเห็นด้วยที่อาจารย์วีรชาตินะครับ ถ้าเกิดพูดกันง่ายๆนะคุณเดียว จะอยู่บนผืนโลกนี้แบบมีเกียรติศักดิ์ถูกเขียนลงบนแผนที่โลก
นี่นะครับ โอเค
แบบมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะ
ไอ
มันก็ต้อง
เพื่อนผมกำลังสร้าง
ใจได้ ใจถึงใจนิ่งพอ วัดได้ ถ้ากัมพูชาบอกว่าฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธอแบบที่อาจารย์วีรภาพบอกว่าเขาพูดว่าอย่างนั้นนะ
ไม่รู้
ประเทศไทยบอกว่าฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธอก็วัดกัน
เครื่องบินแบบใด ว้าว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 เครื่องบินเจ็ต
ก็มีโอกาสไป ก็ไม่ต้องค้าขายกัน ก็ไม่ต้องมีการพูดต่อกันก็ได้ แล้วกัมพูชาเธอจะติดต่อสัมพันธ์จะมีเชิงเศรษฐกิจกับใครจะทำการทูตแบบไห กับใครอย่างไรเธอก็ทำไป ฉากการทำเศรษฐกิจในลักษณะ
นี่นะครับ มันเป็นเพื่อนผม
ก็เรื่องของฉัน ต่างคนต่าง
โอเค
ขีดเส้นต่อกัน ใครจะทำ
เดี๋ยวผมกลับมา
ก็ว่าไปนะ แล้วก็มาดูกัน
โอเค กลับมาแล้ว นี่ครับ ผมเพิ่งไปปรับแต่งเครื่องบินผมมานะครับ จรวดกี่อันก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ มีประมาณ กำลังเดินทาง เดี๋ยวระวัง ระวังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เรียบร้อย เรียบร้อย ล้มเหลวอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาเพื่อนผมก่อนนะครับ นี่นะครับ เครื่องบินเพื่อนผม มัน เดี๋ยว เดี๋ยว มาดูกันครับ เครื่องบินชายคนนี้เขาจะแรงมากสักแค่ไหน โอ้โห เครื่องยังไม่ทำงาน แต่มันบินได้ไงวะ หรือช่างมันเถอะ บั๊กมันเถอะ แค่นั้น ขอให้มันไม่ลืมกับอะไรสักอย่างแค่นั้น โอเค เรียบร้อย น้ำมันหมด เรียบร้อยแล้วครับ ดิ่งลงพื้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็บึ้ม เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมกลับมาครับ คลิปจบแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายเด้อสู